สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาทำเอาผมนอนแทบจะไม่หลับเลย มันไม่ใช่หนึ่งแต้มที่เราต้องการครับ และมันก็ไม่ใช่วันที่ดีของเราด้วย วิธีการเล่นของเซาท์แฮมป์ตันยามเจอทีมใหญ่มันดูยากนะ เกมรับแน่น อาการโต้กลับของเขาก็ใช้ได้ด้วย เมื่อวานที่ผ่านมาพอเราดูแล้วว่ามันบุกไม่ค่อยเข้าก็มีการเปลี่ยนตัวลงมา แต่อย่างว่าแหละครับ เมื่อวานมันไม่ใช่วันของเราจริงๆ แนวรุกเมื่อวานก็มีเปลี่ยนครับไม่ได้อยากจะจี้ไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ราฮีมเวลาประสานกับเจซุสกับกิลิตแล้วมันดูดูไม่ลื่นเท่าเจซุสกิลิตเฟรันตอเลส แถมแผงหลังของเราก็มีปัญหาอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อวานที่ไม่มีชื่ออย่างซินเชนโก จอห์นสโตน ลาป็อก พวกนี้เจ็บหมด รวมถึงโรดี้ด้วย ทำให้ไม่มีชื่อในเกมนี้ และที่สำคัญสุดๆเมื่อวานคือมันเกิดขึ้นกับทีมเราได้ยังไง กับสถิติหลังเกมที่มีโอกาสยิงเข้ากรอบประตูเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แม้เปอร์เซ็นต์การครองบอลเราจะดีกว่า ซึ่งมันก็ดีกว่าตลอดอยู่แล้วเวลาเจอกับทีมคู่แข่ง แต่โอกาสเข้ากรอบหนเดียวมันดูเป็นปัญหาของเราจริงๆ แถมเรายังเกือบเสียจุดโทษอีกจากช็อตวอลเกอร์ดีที่ วี เอ อาร์ ยังปฏิเสธการให้จุดโทษของเซาท์แฮมป์ตัน หลังเกมเมื่อวานเป๊ปก็บอกว่าคู่แข่งวางหมากมาดีแหละครับ ยอมรับว่าหากมีกองหน้าตัวใหม่เข้ามาแมนซิตี้ก็อาจจะไม่ชนะอยู่ดี ในการที่เรายิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียว เพราะนักเตะเซาท์แฮมป์ตันอยู่ในกรอบเขตโทษตัวเอง สี่ถึงห้า คนตลอด แต่ก็พูดถึงนักเตะในทีมครับว่าแบ็กโฟร์และมิดฟิลด์อย่างเฟอร์นันดินโญ่ควรจะผ่านบอลไปให้แนวรุกได้ดีกว่านี้ ส่วนแนวรุกก็ไม่เฉียบคมพอในพื้นที่สุดท้ายด้วยสุดท้ายเราก็ต้องเชียร์กันต่อไปครับ สัปดาห์หน้าเจอของแข็งมากๆ เราต้องออกไปเยือนเชลซี ยังไงเกมนั้นถ้าเราชนะได้โมเมนตัมก็จะเหวี่ยงกลับมาที่ทีมเราเหมือนเดิมครับ เชียร์กันต่อไปครับ สาวกเรือใบสีฟ้า ส่วนผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีวูฟแพ้เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ประตูต่อสองครับ เบอร์ลี่แพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลนี่ชนะสองนัดติดแล้วนะ ลิเวอร์พูลถล่มคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์ครับและก็แอสตันวิลล่าถล่มเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในวันนี้ก็ยังมีอีกหลายคู่ครับ แข่งเวลา สองทุ่ม สองคู่ ไบรตันพบเลสเตอร์ เวสต์แฮมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และคู่ดึกสุดเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ สเปอร์พบเชลซี ใครอยากติดปลายนวม แอดไลน์ไปได้เลยครับ แอท อัลฟา แปดแปด อินโฟ อัลฟาตัวใหญ่ แปดแปด ตามด้วย info ตัวเล็กครับ หรืออีกวิธีหนึ่งใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามเลยครับ